แค่ได้มองตาเธอในวันนั้นจากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จากเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลยเธอบอกกันให้รู้เปลี่ยนชีวิต ฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย จะเป็นคนดูแลเมื่อเธอล้มจะเป็นลมโอบเธอเมื่อร้อนใจกี่ปัญหา มากมายเพียงใด เรามีกันไม่แพ้ ต่อไปนี้สัญญา จะเกิดอะไรกับเธอแล้วแต่ ข คนคนนี้ไม่มีวันจะหายไป ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกันฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จากเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลยเธอบอกกันให้รู้เปลี่ยนชีวิต ฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย จะเป็นคนดูแลเมื่อเธอล้มจะเป็นลมโอบเธอเมื่อร้อนใจกี่ปัญหา มากมายเพียงใด เรามีกันไม่แพ้ ต่อไปนี้ สัญญา จะเกิดอะไรกับเธอแล้วแต่ คนคนนี้ไม่มีวันจะหายไป
ก็ ยินดีและก็ดีใจ ในวันนี้ที่ได้ มีโอกาสได้มาแสดงความรู้สึกแสดงความยินดี กับ ดุษฎีบัณฑิตกับมหาบัณฑิตทุกท่าน บริหารการศึกษาของเรา เป็นที่ชื่นชม เป็นที่กล่าวขานเลื่องลือมายาวนาน 50 กว่าปีของศึกษาศาสตร์ เราอยู่ได้ด้วยความ มีคุณภาพของผู้นำทางวิชาการทางบริหารของศึกษาศาสตร์ เราศิษย์เจ้าพ่อพนมแดงเราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับ รุ่นต่อไป ผมในฐานะที่เป็นทั้งรุ่นพี่ทั้งอาจารย์ ก็ขอแสดงความยินดีมีความสุขมากๆครับขอทุกคนมีความเจริญรุ่งเรืองทั้ง รุ่นปัจจุบันและก็ รุ่นที่จะไปเลยครับก็ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์กนกอรนะคะ ขอแสดงความยินดีกับมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน ขอให้ใช้ความรู้ ที่ร่ำเรียนไปใช้ประโยชน์ เพื่อพัฒนาตัวเอง พัฒนาวิชาชีพ พัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไปค่ะ ครูขอให้ทุกท่าน มีความสุข สมหวัง และก็มีสุขภาพแข็งแรงตลอดไป แล้วก็พึงระลึกไว้เสมอนะคะว่าทุกอย่างเป็นการเรียนรู้ ยังมีอีกมากมายที่เราต้องเรียนรู้ และเราต้องเรียนรู้ไปตลอดชีวิต ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับดุษฎีบัณฑิตและมหาบัณฑิตที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้ค่ะ การที่ท่านสามารถเรียนจบ ตามหลักสูตรกำหนดย่อมแสดงให้เห็นว่าท่านเป็นผู้ที่มีความวิริยะอุตสาหะ อดทน ไม่ย่นย่อท้อถอยต่อปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้จะนำพาท่านไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองและการประสบความสำเร็จในอาชีพการงานของท่านอย่างแน่นอน ขอให้บัณฑิตทั้งหลายใช้ความรู้ความสามารถที่เล่าเรียนมา นำไปสู่การสร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติตามบทบาทหน้าที่ของตนเองด้วยคุณธรรมและจริยธรรม ขอแสดงความยินดีอีกครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับดุษฎีบัณฑิตและมหาบัณฑิตสาขาวิชาการบริหารการศึกษาทุกท่านนะคะ ในวิชาชีพของอาจารย์เนี่ยก็คงจะไม่มีความสุขใดที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าการได้เห็นความสำเร็จของลูกศิษย์ลูกหานั่นเองนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยได้นำความรู้แล้วก็ประสบการณ์ตลอดระยะเวลาที่ร่ำเรียนอยู่ในหลักสูตรเนี่ยผนวกกับต้นทุนเดิมของที่มีทั้งความรู้ความสามารถคุณงามความดีอยู่แล้วนั้น สร้างความเจริญก้าวหน้าในวิชาชีพและก็วงการการศึกษาต่อไปนะคะผู้ที่รู้ผู้อื่นนั้นเนี่ยนับว่าเป็นผู้ที่ฉลาด ผู้ที่รู้จักตนเองนั้นนับว่าเป็นอัจฉริยะ ผู้ที่ชนะผู้อื่นได้ก็คือผู้ที่มีความเข้มแข็ง แต่ผู้ที่ชนะตนเองได้นั้น ถือว่าเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่เลยทีเดียว และอาจารย์ก็มองว่าพวกเรานั้นมีความยิ่งใหญ่มากๆ เพราะว่าสามารถเอาชนะอุปสรรคภายนอกภายในเอาชนะใจตนเองได้ให้ก้าวข้ามทุกสิ่งอย่างจนกระทั่งมีวันนี้ได้นั่นเองนะคะ ก็ขอให้รักษาคุณงามความดี แล้วก็นำไปสู่การพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าสาขาวิชาการบริหารการศึกษาถือเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะ ที่ยินดีต้อนรับเสมอเลย แล้วก็หากมีอะไรให้ครูบาอาจารย์ทุกท่านได้ให้ความช่วยเหลือรับใช้ยังไงก็ยินดีตลอดเวลาเลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ดรจิรนันท์วัชรกุล สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ วันนี้มีความยินดีมากๆกับบัณฑิตนะคะ ทั้งมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาในปีนี้นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราจะได้นำองค์ความรู้นี้ไปพัฒนาในวิชาชีพการบริหารการศึกษาของตนเอง ให้ได้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แล้วก็ได้พัฒนาผู้เรียน แล้วก็ประเทศชาติต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
Congratulation นะคะอาจารย์ตองค่ะ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านนะคะ ที่ประสบความสำเร็จและก็เตรียมที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะ อาจารย์ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยนำความรู้นะคะ ประสบการณ์ต่างๆ ที่ได้ร่ำเรียนมาจากสาขาบริหารการศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราเนี่ยนะคะ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุด อย่าลืมสร้างความเข้มแข็งทางวิชาชีพทางการบริหารการศึกษาของเรานะคะ อย่าลืมถ่ายทอดสิ่งที่ได้จากการบริหารการทำงานต่างๆ จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องนะคะ สร้างความเข้มแข็งทางวิชาชีพนะคะ และก็สิ่งสำคัญที่สุดนะสุดท้ายนี้เลยอาจารย์ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จและมีความก้าวหน้าในวิชาชีพต่อไปนะคะ Congratulation ค่ะ
ช่วงเวลาดีๆที่เธอและฉันไม่ต้องกังวลอะไรเป็นช่วงเวลาดีๆที่เราทั้งสองจะมีแต่ความเข้าใจวันนี้เป็นวันดีๆวันนี้เราควรจะทำอะไร วันที่อะไรอะไรก็ดูจะเหมือนจะคอยเป็นใจให้กันวันนี้จะทำอะไรก็ดูจะเหมือนไม่ต้องระแวงระวังวันนี้คือวันดีๆมีฉันและเธอคนดีเท่านั้น มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันยังมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้นลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร เอามือไปแตะหน้าผากว่าตัวร้อนไหมเอาเธอมากอดข้างกายไม่แบ่งใครใครมีเราเพียงเท่านั้น มีเธอและมีฉันอยู่ในวันสำคัญ ของเรา คิดจะเอาอะไรก็ดูจะเหมือนจะง่ายจะได้อย่างใจอยากได้อารมณ์อะไรจะเย็นจะร้อนจะช้าจะเร็วอย่างไรเธอนั้นพูดมาดีๆฉันพร้อมให้เธอคนดีทุกอย่าง อยากให้มันเป็นยังไงจะยืนจะล้มจะนั่งจะนอนอย่างไรปวดเนื้อเมื่อยตัวยังไงไม่นานไม่ช้าก็คงจะคลายกันไปมีพร้อมแค่เรื่องดีๆเธอพร้อมที่จะยินดีอีกไหม